บทที่ สิบหก ใช้ตรีศูลสังหารฉลาม ซูคันได้เปลี่ยนห่วงสีทองให้เป็นรูปตรีศูลทันที ถือตรีศูลด้วยมือข้างหนึ่งปลายแหลมของตรีศูลนั้นคมมากส่องแสงจ้าในแสงแดด เจ้าหนูเจ้าเห็นฉลามเพียงลำพังในระยะไกลหรือไม่ อย่าสู้แต่ล่อมันมา ซูคันตั้งใจที่จะปล่อยลูกหมีไปไปล่อฉลามสักครั้งหนึ่ง จากการสังเกตในช่วงเวลานี้ซูคันพบว่าฉลามที่อยู่ใกล้ๆนั้นใจร้อนมากโดยว่ายได้ถึงสองรอบเพื่อไล่ตามเหยื่อของพวกมัน และจะหยุดพักผ่อนหากพวกมันตามไม่ทัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฉลามเหล่านี้จึงกัดได้เพียงกระดานแผ่นเดียวเท่านั้น การตั้งค่าของพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ไม่แข็งแรง โลกยังคงเป็นมิตรกับผู้รอดชีวิต หากไม่เป็นเช่นนั้นฉลามเหล่านี้เกือบจะกวาดล้างผู้รอดชีวิตทั้งหมดในทะเลได้ด้วยตัวเดียว ว้าว ลูกหมีพยักหน้าอย่างตื่นเต้นและเด็กชายผู้ดุร้ายก็กระโดดลงไปในทะเลทันทีนาที แม้ว่าท่ากระโดดจะน่าเกลียดมากแต่เมื่อลงไปในน้ำความเร็วของมันจะเพิ่มขึ้นทันที มันเป็นหมีขาวตัวเล็กๆในเกลียวคลื่นที่ว่ายเข้าหาฉลามอย่างรวดเร็ว ฉลามในระยะไกลที่ว่ายอย่างเงียบๆบนผิวน้ำสัมผัสได้ถึงการเข้าใกล้ของสิ่งมีชีวิตรอบตัวมันในทันที มันจะทนได้อย่างไรความดุร้ายของฉลามขาวก็ระเบิดออกทันที ในทะเลฉลามเหมือนคนพาลดินแดนของมันต้องตกเป็นของคนอื่น มันยอมไม่ได้ ซูคันไม่ลังเลเลยเขาใช้ประโยชน์จากหมีขาวตัวน้อยเพื่อซื้อเวลาให้เขา เขาก็กระโดดลงไปในทะเลพร้อมกับตรีศูลในมือ ทันทีที่เขาลงไปเขาไม่รู้สึกถึงการต่อต้านในน้ำ ราวกับว่าเขาเกิดในน้ำและเติบโตในน้ำ ซูคานารีบุญไปทางอีกด้านหนึ่งของฉลามทันที หนึ่งคนและหมีหนึ่งตัวรีบมุ่งหน้าไปยังฉลาม ลูกหมีไม่ได้โกหกเขามันเร็วกว่าฉลามโดยไม่ทราบสาเหตุ และมีคลื่นน้ำแตกสองฝั่งเมื่อมันว่ายมา และฉลามก็ไล่ตามลูกหมีขาวอย่างรวดเร็ว แต่มันอยู่ไกลจากลูกหมีเสมอ หลังจากถอยห่างออกมาอย่างสนุกสนาน ลูกหมีขาวจะลุกขึ้นจากน้ำแล้วส่ายตูดของตัวเองขึ้นไปมาในอากาศ เหมือนจะบอกว่ามานี่สิ ฉลามยังหงุดหงิดกับลูกหมีขั้วโลกและไล่ตามมันด้วยตาสีแดง แต่หลังจากนั้นไม่นานร่างกายของฉลามก็ค่อยๆอ่อนลงแต่เขาก็ยังไล่ตามลูกหมีอยู่ มันจะว่ายตามจนกว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของมันเกือบจะหมดแรงจนในที่สุดก็เลือกที่จะยอมแพ้ ฉลามว่ายอยู่ในทะเลไม่ไกลลูกหมีก็กระโดดขึ้นไปบนน้ำตบตูดตัวเองด้วยหน้าตาบูดบึ้งยั่วโมโหมัน ฉลามสามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งของตัวเองได้เพียงบางส่วน และต่อมาก็ออยากัดฆ่าหมีขาวตัวน้อยที่ยั่วยุมัน ซูคานกำลังว่ายน้ำไปหาฉลามในทะเล ในเวลานี้เร็วมากความเร็วของเขาเร็วกว่าลูกหมีขาวของเขาหลายเท่า และซูคานก็พุ่งลงไปในน้ำโดยปราศจากการต่อต้านใดๆ หลังจากลงไปในน้ำซูคานพยายามดำน้ำ สองถึงสาม เมตร แต่เขาไม่รู้สึกถึงแรงดันที่เกิดจากแรงดันน้ำ นี่คือคุณลักษณะที่เกิดจากหนังฉลามและประโยชน์ของร่างกายที่ได้รับพรและการเปลี่ยนแปลง ซูคานเข้าหาฉลามอย่างรวดเร็วในทะเล เมื่ออยู่ไม่ไกลฉลามก็รับรู้ถึงวิกฤตเช่นกัน ทันใดนั้นมันก็มองลงไปในทะเลและเห็นมนุษย์กำลังเข้าใกล้มันอย่างรวดเร็วอย่างไม่คาดคิด แต่สัตว์อย่างฉลามไม่มีสมอง เขารู้เพียงว่าการยั่วยุแบบนี้รุนแรงกว่าหมีขาวน้อย ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะต้องการทำอะไรเพื่อตัวเอง ฉลามยังไม่ฟื้นกำลังแต่มันกระโจนลงไปในน้ำทันที มันพุ่งเข้าหาซูคันด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพเพียงอย่างเดียวแม้ว่าจะไม่สามารถไล่ตามได้ไกลแต่ในฐานะคนพาลแห่งมหาสมุทรเมื่อได้รับความอัปยศอดสูเช่นนี้นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจที่จะรึกไว้ในยีนกระดูกของมันด้วย หลังจากที่ซูคันเข้าใกล้ฉลามเขาก็รีบว่ายขึ้นจากทะเลทันที เมื่อเห็นฉลามวิ่งเข้าหาเขาปากของซูคานก็ยกยิ้มจางๆ ว่ายกลับทันทีอาจจะช้าลงหน่อยไม่กลัวฉลามตามกลัวมันตามไม่ทันตั้งใจให้ห่างหน่อย แต่หลังจากที่ฉลามไล่ตามไปสักพักก็รู้สึกว่าน้ำเริ่มตื้นขึ้นและพลังงานก็หมดอีกครั้ง สัญชาตญาณของมันบอกว่ามันไม่สามารถขึ้นฝั่งได้มันจะติดอยู่ที่นั้น แต่ในตอนนี้ซูคานก็หยุดเช่นกันเขาหยิบตรีศูลในมือขึ้นมาแล้วจอดที่ปลายนิ้วเบาๆเลือดสีแดงสดไหลออกมาสองสามหยดกลิ่นเลือดมนุษย์เป็นสิ่งล่อใจที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้สำหรับฉลามสิ่งล่อใจนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เสียสติ ฉลามที่ไม่ฉลาดก็โกรธเคืองอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ หลังจากที่มันคำรามอย่างกระทันหันและกัดน้ำทะเลพุ่งเข้าหาซูคานอย่างรวดเร็ว ลูกหมีได้ลงจอดบนฝั่งแล้วกรีดร้องที่ฝั่งเชียร์ซูคาน ซูคานใช้มือข้างหนึ่งลูบผิวน้ำอย่างรวดเร็วปล่อยให้เลือดไหลออกสู่ทะเล สำหรับซูคานบาดแผลเล็กๆเช่นนี้ก็ไม่ต่างจากการถูกเข็มทิ่มจะใช้เวลาไม่นานในการรักษาหลังจากขึ้นฝั่ง การใช้เลือดสักสองสามหยดเพื่อดึงดูดฉลามเป็นเรื่องที่ดี เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันทำสิ่งนี้ฉันไม่ได้เตรียมการฉันจะใช้ปลาหรือเลือดสัตว์อื่นๆในครั้งต่อไปอย่างแน่นอน ซูคานเร่งความเร็วของตัวเองด้วยพละกำลังทั้งหมดรีบวิ่งไปที่ชายฝั่งและกระโดดขึ้นฝั่งในทันที เนื่องจากระยะทางที่ใกล้ซูคานจึงเป็นคนเดียวในสายตาของฉลามและเขาลืมไปเลยว่ามันมาถึงชายฝั่งแล้ว ฉลามยังพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปเปิดปากสีเลือดของมันในอากาศแล้วกัดไปทางซูคาน แต่มันล้มลงเพราะมันกระโดดได้ไม่ไกลและไม่ถึงซูคาน หลังจากที่ซูคานกลับขึ้นฝั่งแล้วมองไปรอบๆเขาเห็นฉลามขาวตัวใหญ่ตัวนี้บิดตัวไปที่ชายหาดอย่างต่อเนื่อง ปากสีเลือดของมันเปิดและปิดฟันสีแดงเลือดที่แหลมคมก็ถูไปมา มันจ้องไปที่ซูคานด้วยดวงตาสีแดงเลือดแม้แต่บนฝั่งก็ไม่ล้มเลิกความคิดที่จะกัดมนุษย์คนนี้ ซูคานส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ยิ้มแล้วโยนตรีศูลให้ลูกหมีขั้วโลก ว้าวเครื่องหมายตัวหนอนหลังจากได้รับตรีศูลแล้วอ่าวซีซี่ก็วิ่งเข้าหาฉลามอย่างตื่นเต้นและมีความสุขมาก ครั้งหนึ่งเคยแหย่ฉลามด้วยตรีศูลแล้วส่ายตูดเล็กๆของเขาต่อหน้ามัน การยั่วยุนี้ทำให้ฉลามรู้สึกอับอายมากมันบิดตัวของมันเองให้มากที่สุดอยากจะเข้าใกล้เจ้าหมีขาวตัวน้อยและกัดมัน แต่อ่าวซีซี่ไม่ยอมให้โอกาสนั้นเพราะส้อมเหล็กแทงทะลุเข้าไปโดยตรง เลือดไหลซึมออกมาและทรายรอบๆก็มีเลือดปลาฉลามเปียกโชกแต่พลังของฉลามนั้นแข็งแกร่งมาก แม้แต่ฉลามที่ถูกแทงด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสก็ยังต่อสู้ได้นาน หลังจากนั้นไม่นานเลือดของฉลามขาวก็หมดลงและจากนั้นมันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆบนชายหาด ลูกหมีขาวถูไถต้นขาของซูแคนราวกับขอเครดิตราวกับจะพูดอีกครั้งมองมาที่ฉันสิ ทำได้ดีมากซูแคนลูบหัวเล็กๆของมันและไปหาฉลามเพื่อดูมัน บทที่สิบเจ็ดกินซุปหูฉลามเก็บเกี่ยวหนังกวางซูคานหยิบตรีศูลขึ้นมาและไปหาฉลามขาวผู้ยิ่งใหญ่ขั้นแรกให้แบ่งครีบฉลามทั้งสองจากนั้นจึงแบ่งส่วนต่างๆของร่างกายออก ฉลามตัวนี้เล็กเกินกว่าจะมองเห็นได้ในทะเลมันมีความยาวเพียงห้าหรือหกเมตรเมื่อขึ้นฝั่ง ถ้าเขาลากสิ่งนี้กลับไปที่เรือเรือของเขาอาจไม่มีที่สำหรับให้อยู่อาศัยด้วยซ้ำ และมีเสบียงมากมายบนเรือฉลามตัวนี้ไม่สามารถวางมันลงบนเรือได้ดังนั้นเขาจึงแยกชิ้นส่วนมันเท่านั้น โชคดีที่ตอนนี้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นดังนั้นจึงยังง่ายต่อการแยกส่วนฉลาม ฉลามถูกผ่าออกอย่างรวดเร็วและชิ้นส่วนของมันทั้งหมดถูกนำเข้าไปในโกดัง โอ้พ่อหนุ่มคุณเคยกินซุปหูฉลามไหมสิ่งนี้อุดมไปด้วยรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการมาก ซูคันเอาครีบฉลามคู่หนึ่งออกมาแล้วเขย่าลูกหมีส่ายหัวด้วยความสับสนและอ้าปากจะกัดครีบฉลามเมื่อเขาเดินขึ้นไป แกโง่หรือไงกินดิบไปได้ยังไงซูคันเคาะหัวของมันโดยไม่รำคาญหยิบหม้อสตูออกมาแล้ววางลงบนตะแกรง ถ้าสิ่งนี้ขายในร้านค้าจะสามารถขายได้ในราคาสูงลิ่วอย่างแน่นอน ไม่เคยขาดแคลนคนที่เคยมีเงินมากมายในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และพวกเขาจะพลาดมันเมื่อมาที่มหาสมุทรนี้อย่างแน่นอน แม้ว่าครีบฉลามจะถูกวางขายไว้ในชาติก่อนแต่ก็หายากมาก แม้ว่าคนเหล่านั้นจะถูกขอให้แลกเปลี่ยนมูลค่าสุทธิทั้งหมดของพวกเขาพวกเขาก็อาจจะเห็นด้วย แต่สำหรับเสบียงของผู้รอดชีวิตเหล่านั้นพวกเขายังสามารถแลกเปลี่ยนเป็นปลาได้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ครีบฉลามตัวนี้จะขายได้ ทำเองกินเองดีกว่าแม้ว่าร่างกายของซูคานจะแข็งแรงมากและไม่มีสารอาหารเลยแต่ตอนนี้เขาเสียเลือดไปสองสามหยดแล้วไม่ใช่หรือ ของดีต้องกินเองลูกหมีขาวนอนอยู่ข้างหม้อน้ำลายไหลออกมาเพราะกลิ่นซุปหูฉลามที่ลอยออกมาและซุปปลาก็ใสและมีความหนืดซึ่งสวยงามมาก สักพักซุปหูฉลามก็พร้อมซูคานออกมาพร้อมชามสองใบแล้วยื่นให้ลูกหมี ทั้งสองกินเข้าไปรสชาติก็อร่อยหูฉลามละลายในปาก เมื่อมองดูผู้รอดชีวิตเหนือมหาสมุทรใครเล่าจะเป็นคนฟุ่มเฟือยที่จะใช้ซุปหูฉลามเป็นอาหารเช้าได้ หลังจากรับประทานอาหารและดื่มน้ำแล้วหนึ่งคนและหมีหนึ่งตัวก็นอนอยู่บนเรือและมองดูท้องฟ้าสีครามและเมฆขาวพร้อมกันนั้นก็ตบท้องตัวเอง หลังจากพักผ่อนซูคานก็พาลูกหมีไปค้นหาเสบียงบนเกาะ เพื่อให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่จะไม่ใช้เข็มและด้ายทั้งหมดบนเกาะยกเว้นเข็มและด้ายซึ่งเป็นวัสดุของผู้ค้นหาที่คลั่งไคล้ ตัดต้นปาล์มเมื่อเห็นเด็ดมะพร้าวเมื่อเห็นไม้ห้าร้อยเจ็ดสิบพลาสติกสี่ร้อยเจ็ดสิบเชือกสามสิบเหล็กสามสิบใบปาล์มสามร้อย ซูคานมองโกดังเล็กๆของตัวเองอย่างพึงพอใจและมีรายได้เพิ่มมากมาย สุ่มเปลี่ยนน้ำเป็นพลาสติกร้อยชิ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สมดุลของอัตราส่วนไม้ต่อพลาสติก ไม้ห้าร้อยเจ็ดสิบพลาสติกห้าร้อยเจ็ดสิบเชือกสามสิบเหล็กสามสิบใบปาล์มสามร้อย สินค้าคงคลังเริ่มพุ่งขึ้นอีกครั้งซูคานรู้สึกคลุมเครือว่ายังไม่มีการสำรวจศักยภาพของเกาะ ในปัจจุบันสิ่งที่พวกเขาพบนั้นค่อนข้างธรรมดาและซูคานรู้สึกเสมอว่ามีเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่กว่ารอเขาอยู่ ไปกันเถอะลึกเข้าไปอีกหน่อยซูคานเดินไปที่ส่วนลึกของเกาะพร้อมกับลูกหมีขั้วโลก ในขั้นต้นซูคานกังวลว่าจะเข้าไปในส่วนลึกของเกาะดีหรือไม่หากมีอันตรายในส่วนลึกคงจะลำบาก แต่เมื่อซูคานพบว่าเขาได้รับความแข็งแกร่งเขาก็ตัดสินใจเลือกเข้าสู่การสำรวจอย่างเด็ดขาด ตอนนี้ร่างของเขาไม่กลัวพิษไม่กลัวอะไรบาดเจ็บแถมยังมีคำเตือนจากลูกหมีที่อยู่ใกล้ๆอีกด้วยดังนั้นเขาจึงไม่กังวลเรื่องนี้ ซูคานกำลังถือห่วงทองคำมองดูลูกหมีตอนนี้กำลังคิดว่าจะยกเขาให้เป็นผู้พิทักษ์อาวุธหรือไม่ หลังจากคิดดูแล้วฉันก็อยากจะทำหอกที่มีลำต้นของต้นไม้ให้เขา เด็กน้อยเข้าใจความหมายของซูคานในทันทีและอุ้งเท้าหมีก็ตัดต้นไม้เล็กๆที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางสิบเซนติเมตรเก็บเกี่ยวไม้สิบอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ซูคานรู้สึกว่าเขาเข้าใจบางอย่างผิดไปอาวุธที่ดีที่สุดของหมีไม่ใช่อุ้งเท้าของเขาหรือคุณต้องการจักรยานคันไหนดูเหมือนว่าเมื่อก่อนจะสิ้นเปลืองเกินไปที่จะให้อาวุธและไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธใดๆเลย อุ้งเท้าหมีของมันสามารถฉีกต้นไม้ด้วยมือเปล่าลืมมันไปเถอะเมื่อเห็นอันตรายคุณสามารถยิงด้วยกรงเล็บหมีได้ ซูคานตบหน้าผากของเขาอย่างช่วยไม่ได้ปัดเป่าความคิดที่จะมอบอาวุธทั้งหมดให้กับมัน ไม่นานหลังจากที่คนหนึ่งและหมีตัวหนึ่งเดินทันใดนั้นกวางป่าก็ผุดออกมาจากพุ่มไม้ ไอ้หนูจับมันลูกหมีรีบออกไปพร้อมกับหวดในป่าร่างสีขาวและร่างสีน้ำตาลวิ่งไล่ตามกัน ซูคานตามไปทันทีและขนาบข้างกวางป่าความเร็วของกวางป่าในป่านั้นเร็วมากและไม่มีศัตรูตามธรรมชาติมาโดยตลอด ท้ายที่สุดมันเป็นไปไม่ได้ที่เกาะแห่งนี้จะมีเสือดาวและเสือแม้ว่าคุณจะเจอหมีก็ไม่เป็นอันตราย แต่วันนี้กวางป่าดูตื่นตระหนกมากถ้ามี ไอ คิว ก็น่าตกใจใครเป็นผู้ชนะกวางหรือหมี แน่นอนว่ามันเป็นแค่วัตถุเป็นไปไม่ได้ที่จะมีปัญญาแบบนี้อย่างมากที่สุดก็จะทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆลูกหมีวิ่งไปที่ด้านหน้าของกวางป่าเบรกกระทันหันและอุ้งเท้าทั้งสองจับหัวกวางไว้แน่นด้วยกรงเล็บ กวางป่าดิ้นรนอย่างหนักพยายามหลบหนีโอ้ยเครื่องหมายตัวหนอนเช่นเดียวกับที่ซูคานต้องการจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยเขาเห็นลูกหมีกระโดดอย่างกระทันหันเตะกวางโดยตรงด้วยเท้าเล็กๆของเขา ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าแน่นอนว่าอาวุธที่ดีที่สุดของหมีก็คือแขนขาของมัน ซูคานก้าวไปข้างหน้าเพื่อชำแหละถลกหนังแล้วส่งเนื้อไปที่โกดัง ใช้หนังกวางอีกเล็กน้อยทำเป็นเสื้อโค้ทเพื่อป้องกันอากาศหนาวอย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถพอกราวไฟติดตัวไปด้วยได้ตลอดเวลา เมื่อซูคานเพิ่งทำความสะอาดเสร็จเขาเห็นลูกหมีกระโดดออกจากพุ่มไม้ด้านข้าง มีพวงหรีดบนหัวเล็กๆน่ารักมากๆเขาจงใจวิ่งไปหาซูคานและทำท่าทางอย่างน่ารัก เมื่อซูคานกำลังจะหยอกล้อมันเขาก็ฟื้นขึ้นมาทันทีและรีบหยิบพวงหรีดบนหัวของลูกและมองดูมัน ลูกหมีเงยหน้าขึ้นด้วยปากที่งงงวยและมองที่ซูคานอย่างสงสัย ดอกไม้ซูคานรู้สึกประหลาดใจมากดอกไม้บนพวงหรีดนี้คล้ายกับแม่มดสีน้ำเงินมากแต่มีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย ดอกไม้ใดๆที่มีสีสามารถดึงเม็ดสีออกมาได้ หนังสือหนังแกะยังมีเครื่องมือที่ใช้ทำเชื้อเพลิงได้แน่นอนวัสดุที่หายากที่สุดคือธรรมชาติ วัสดุนี้ไม่ใช่วัสดุสำหรับทำแต่เป็นวัสดุที่สามารถขยิบตาได้ ว้าวนายไปเอาดอกไม้มาจากไหนซูคานกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งแต่เขาไม่เห็นดอกไม้ใดๆปรากฏขึ้นระหว่างทาง ท้ายที่สุดนี่คือเกาะยกเว้นต้นมะพร้าวบนชายหาดเป็นเปลือกหอย เมื่อฉันเดินเข้าไปในป่าของเกาะฉันไม่เห็นดอกไม้เลย หากคุณเปลี่ยนไปเป็นผู้รอดชีวิตคนอื่นแม้ว่าคุณจะเจอดอกไม้หลากสีฉันเกรงว่าคุณจะไม่กล้าแตะต้องมัน กฎแห่งป่ายิ่งสีสว่างมากเท่าไรก็ยิ่งมีพิษมากเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชยิ่งสีเข้มยิ่งมีพิษ แน่นอนสำหรับซูคานนี่เป็นเพียงวิชากุมารเวชศาสตร์ใครทำให้เขาต่อสู้กับยาเสพติด ว้าวเครื่องหมายตัวหนอนลูกหมียื่นอุ้งเท้าเล็กออกแล้วชี้ไปทางขวาเมื่อซูคานมาถึงสถานที่ที่ลูกมองหาดอกไม้เขาเห็นดอกไม้สีฟ้ากลุ่มใหญ่บานสะพรั่งในที่โล่งกว้างตรงหน้าเขา บทที่ สิบแปด ขนแกะซูชิการเก็บเกี่ยวที่มั่งคั่ง การเก็บเกี่ยว ดอกแม่มดสีน้ำเงิน ห้าสิบ เมล็ดห้า ซูคานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่ปรากดอว่าเป็นดอกแม่มดสีน้ำเงิน แต่เป็นตัวแปรที่ไม่บริสุทธิ์ คราวหน้ามีงานวิวาห์ในทะเลฉันจะขายดอกไม้ให้ นี่เป็นเพียงการเยาะเย้ย ซูคานตั้งใจจะใช้ดอกไม้ทำสีย้อม แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ในใจกลางเกาะสิ่งสำคัญที่สุดคือการสำรวจความลึก เกือบเที่ยงแล้วเวลาก็ผ่านไป หลังจากเดินมาไกลและเสียเวลาไปมาก ซูคานก็หยิบปลาย่างและน้ำที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ออกมา และเดินต่อไปลึกๆหลังจากที่เขาอิ่มแล้ว ซูคานและอ่าวซีซี่มาถึงส่วนลึกอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้ซูคานเหลือบมองไปไม่ไกลละมีเนินเขาที่เป็นหิน สีของเนินเขานี้แตกต่างจากตรงอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเป็นสีดำมากกว่าและมีความเปรียบต่างกันชัดเจนมาก หลังจากมาถึงเชิงเขาแล้วเขาเห็นถ้ำเล็กๆอยู่ข้างหน้า ถ้ำนี้ค่อนข้างคล้ายกับถ้ำคาสและซูคานรู้สึกว่าประหลาดใจที่พบว่าเมื่อเขาเข้าไปใกล้ กลับกลายเป็นเหมืองที่ทำด้วยโลหะ มีองค์ประกอบมากเกินไปและอาจมีทองคำเงินทองแดงและเหล็กทั้งหมด ในอดีตซูคานยังกังวลอยู่เพราะวัตถุที่เป็นเหล็กสึกกร่อนได้ง่ายจากลมทะเล ดังนั้นหากเขาได้แร่พวกนี้มาเขาจะไม่กังวลเรื่องนี้ ซูคานเปลี่ยนกระบองทองคำให้เป็นสิ่วและเหวี่ยงมันไปทางเนินเขา หินสีดำสองสามก้อนตกลงไปที่พื้นและหายไปในทันที ได้รับแร่โลหะสอง แร่โลหะสามารถใช้ทดแทนสิ่งของที่ทำจากโลหะได้ โดยไม่คาดคิดแร่นี้มีประโยชน์มากไม่จำกัดเฉพาะความต้องการของเหล็กหรือทองแดงอีกต่อไป มันเป็นเพียงหินที่มีอำนาจทุกอย่าง โอ้ยฆ่าฉันซะ มันช้าเกินไปที่จะรวบรวมโดยคนเดียว ดังนั้นเขาจึงเรียกให้ลูกหมีไปขุดเหมืองด้วยกัน ด้วยวิธีนี้ลูกหมีขั้วโลกที่สง่างามตรงมาหาเขา แอลมันก็ดีใจมากที่ได้ขุดลึกลงไป ทั้งสองขุดด้วยความรวดเร็วและแร่โลหะที่พวกเขารวบรวมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ซูคานตระหนักถึงปัญหาเหมืองนี้มีขนาดไม่เท่ากับแร่ชิ้นเดียว มันเป็นเพียงความประมาทตัวอย่างเช่นซูคานรวบรวมชิ้นส่วนขนาดเท่ากำปั้น และนับเป็นสองหยวนกับอีกโหลหยวน กล่าวอีกในหนึ่งเหมืองโลหะนี้ดูใหญ่มากแต่ในความเป็นจริงมีแร่ไม่มากนักที่สามารถรวบรวมได้ หนึ่งคนและหมีหนึ่งตัวเหงื่อออกมาก และในที่สุดก็รวบรวมแร่โลหะสิบชิ้น ได้มาไม่น้อย เหมืองโลหะนี้ถูกขุดอย่างต่อเนื่อง นี่คือจุดแข็งของทั้งคู่ดังนั้นความเร็วจึงเร็วมาก หากสิ่งนี้ถูกแทนที่โดยผู้รอดชีวิตคนอื่น แม้ว่ามันจะหมดแรงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขุดออกมาสักสองสามชิ้น ท้ายที่สุดพวกเขาไม่มีแม้แต่เครื่องมือแต่ต่างจากซูคันพวกเขามีเครื่องมือและลูกหมีขาวมีอุ้งเท้าหมีที่สะดวกและมีประสิทธิภาพมาก เมื่อเห็นว่าสิ่งของเหล่านี้เกือบจะถูกรวบรวมหมดแล้ว ซูคานก็นั่งลงบนพื้นและอ้าปากค้าง ในเวลานี้เขาเห็นกระรอกบินหมือเครื่องหมายตัวหนอน ลูกหมีหยิบก้อนหินก้อนเล็กๆขึ้นมาแล้วขว้างไปทางกระรอกบนยอดไม้ที่อยู่ไกลออกไป กระรอกนั้นว่องไวมากมันหลบและวิ่งหนีไปทันที หินก้อนเล็กๆกระดอนกลับไปตามต้นไม้และเกือบจะชนกับซูคาน ใบหน้าของซูคานเต็มไปด้วยความโกรธ เขากำลังจะสั่งสอนเด็กชายด้วยวาจา ดวงตะวันส่องมาตามยอดไม้และตกลงบนหินก้อนเล็กๆ ซูคานรีบหยิบหินก้อนเล็กๆขึ้นมาเพียงเพื่อจะเห็นว่าหินก้อนเล็กๆนั้นบริสุทธิ์มากและมีขอบแหลมคม หินก้อนนี้กลายเป็นหินควอท หินควอตซ์เป็นวัสดุที่สำคัญในการทำแก้ว แก้วเก็บได้ยากมากในทะเลซูคานใช้เวลานานมากในการรวบรวมเพียงสามชิ้น ตราบใดที่คุณมีแก้วคุณก็สามารถสร้างเครื่องกรองน้ำระดับสูงได้ ซูคานเข้าใจถึงประโยชน์ของเครื่องกรองน้ำขั้นสูง ผู้คนไม่สามารถดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำธรรมดาได้เพียงพอ ดังนั้นเขาจึงสามารถทดน้ำได้ ซูคานรีบค้นหาหินควอทที่อยู่รอบๆและในที่สุดก็รวบรวมหินควอทที่อยู่รอบๆได้เกือบทั้งหมด ลืมมันไปซะและวางแผนที่จะเผาแก้วสิบห้าชิ้น สามารถสร้างเครื่องกรองน้ำทะเลระดับสูงได้ทั้งหมดห้าเครื่อง นี่เป็นโชคดีของฉันจริงๆเมื่อซูคานตื่นเต้นกับการเก็บแก้วเมื่อเขาล้างโคลนจากมือของเขามันกลับกลายเป็นดินเหนียวโดยไม่ได้ตั้งใจ ดินเหนียวสามารถใช้เป็นเครื่องใช้ในชีวิตได้เช่นถ้วยและชาม แต่ถ้ารวมกับทรายก็สามารถทำเป็นกระเบื้องและอิฐได้การค้นพบนี้ทำให้ซูคานรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกรีบขอให้ลูกหมีช่วยขุดดิน ขนสีขาวบริสุทธิ์ของลูกหมีนั้นสกปรกมันถูกสั่งให้ขุดและขุดมันพึมพำอะไรบางอย่างด้วยความไม่พอใจแต่เมื่อเห็นว่าซูคานเต็มไปด้วยความปิติมันก็สามารถเข้าใจได้ว่ามันพบสิ่งที่ดี มันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขุดดินพร้อมกับความคับข้องใจ อย่างที่เราทราบกันดีว่าบ้านสร้างด้วยดินในตอนเริ่มต้นและต่อมาได้อัปเกรดเป็นบ้านอิฐดังนั้นอิฐจึงมีประโยชน์มาก ซูคานขุดดินเหนียวและได้รับดินเหนียวสามดูเหมือนว่าดินเหนียวจะมีประโยชน์จริงๆในโลกนี้แต่ซูคานเปิดหนังสือหนังแกะบนร่างกายของเขาด้วยความสับสนและดูเหมือนว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอิฐ เป็นไปได้ไหมที่โลกยังไม่ได้พัฒนาอิฐบางทีดินเหนียวอาจมีประโยชน์ในโลกนี้มากกว่าอิฐไม่ว่าจะมากเพียงใดเนื่องจากคลังสินค้าของเขาสามารถเก็บและส่งออกข้อมูลสินค้าได้จึงต้องมีประโยชน์ ต้องกลับไปศึกษาดูใหม่ทั้งหมดที่เขาทำได้คือสำรวจเกาะมันเหมือนกับตัดขนแกะถ้าคุณไม่หัวโล้นแสดงว่าคุณไม่ใช่คนถลกหนังที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ในที่สุดหลังจากที่ซูคานสำรวจวัสดุแล้วเขาพบว่ามีการรวบรวมดินเหนียวได้สิบห้าก้อน ตอนนี้เมื่อรวบรวมดินเหนียวแล้วเขาไม่สามารถทิ้งมันไว้โดยไม่มีรายได้ ทั้งสองกลับมาที่ชายหาดอีกครั้งตักทรายบนชายหาดและรวบรวมได้สิบห้ายูนิต ซูคานพยักหน้าอย่างพึงพอใจและนับวัสดุของเขาเอง ไม้ห้าร้อยเจ็ดสิบพลาสติกห้าร้อยเจ็ดสิบเชือกสามสิบเหล็กสามสิบใบตาลสามร้อยดินเหนียวสิบห้าทรายสิบห้าหินควอทสิบห้าแร่โลหะสิบ เขาพอใจมากกับวัสดุที่ค้นหามันเป็นเกาะที่ร่ำรวยจริงๆซูคานถอนหายใจด้วยเสบียงมากมายที่เกาะเล็กๆแห่งนี้ส่งมาให้ ก่อนจากไปไม่ลืมเก็บอีกด้านแล้วถอนหายใจอย่างภูมิใจโชคดีที่ฉันค้นอีกด้านแล้วพบต้นปาล์มสามต้น เป็นเรื่องน่าละอายที่จะตัดมันทิ้งและเสียของขวัญจากธรรมชาติไป ซูคานและอ่าวซีซี่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากสำรวจเกาะที่ว่างเปล่าอย่างเข้มข้นแล้วพวกเขาก็จากไป ในอนาคตหากมีผู้รอดชีวิตคนอื่นๆมาที่เกาะแห่งนี้พวกเขาคงจะมีตกใจเกาะว่างเปล่าแบบนั้นได้ยังไงกันมันไม่มีอะไรเลย หลังจากกลับมาที่เรือความคิดแรกของซูคานก็คือถึงเวลาที่จะขยายฐานของเขาเอง ปัจจุบันไม้อุดมสมบูรณ์มากคนที่ไม่สามารถกินได้ทั้งหมดกำลังขยายเรือประมงทำไมฉันไม่ควรสร้างมันขึ้นมาความรู้สึกแบบนี้เหมือนอยู่ทั้งชีวิตหาซื้ออาหารไม่ได้ต้องยืมเงินมาซื้อบ้าน ซูคานสงสัยว่าครั้งนี้เขาจะขยายเรือประมงลำเล็กได้เหมาะสมแค่ไหน บทที่ สิบเก้า การขยายอาณาเขตและการปลูกดอกไม้แม้ว่าเรือไม้ไผ่ลำเล็กๆจะไม่เล็กเมื่อเทียบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆแต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับซูคาน โดยเฉพาะขนาดของลูกหมีที่โตขึ้นทุกวันถ้าเจ้าตัวนี้โตขึ้นก็ไม่มีปัญหาที่จะเติบโตถึงสามหรือสี่เมตร ในเวลานั้นเมื่อเขาเข้านอนในตอนกลางคืนซูคานกลัวว่าเขาจะสามารถนอนบนตัวผู้ชายคนนี้เท่านั้นหรือจะต้องย่อตัวเข้ามุมเพื่อนอน โดยเฉพาะกองไฟแตงโมและลูกแพรทุกอย่างกินพื้นที่เกือบหนึ่งตารางเมตร เรือดูเล็กมากตอนนี้ ถ้าซูคานเต็มใจเขาสามารถขยายเรือไม้ไผ่ขนาดเล็กได้หกร้อยตารางเมตร แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำให้มันใหญ่โตและไม่มีวัสดุให้ใช้มากนัก ทุกอย่างเพิ่ม สองสาม เท่าก็เพียงพอแล้ว ซูคานหยิบค้อนไม้เล็กๆออกมาแลกเปลี่ยนไม้และพลาสติกเป็นแผ่นไม้ และวางแผนที่จะขยายเรือของตัวเองอีกครั้ง คาดว่าจะขยายเรือเป็น สิบหก ตารางเมตรคูณ สามสิบ ตารางเมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรือประมงขนาดเล็กถึงขนาดกลาง และต้องใช้ไม้และพลาสติกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไม้และพลาสติกจำนวนมากที่ได้รับมาหลังจากความยากลำบากหายไปในทันที แม้แต่ซูคานก็ยังรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่เมื่อฉันคิดว่าสามารถขยายอาณาเขตของตัวเองได้ในที่สุด สิ่งนี้ควรใช้ อย่างไรก็ตามการหาไม้และพลาสติกคือการสร้างอาณาเขต เหมือนซื้อบ้านด้วยเงินในชาติก่อนใช้ไม่ได้ผล เพียงแค่ทำมันและเริ่มสร้างเรือประมงขนาดเล็กของคุณเองทันที หลังจากนั้นไม่นานเรือประมงลำเล็กก็ขยายเป็นเรือประมงขนาดกลาง และไม้ก็หายไปอย่างรวดเร็วกว่า สี่ร้อย เอ๊ะฉันยังมีรายได้น้อยเกินไป ซูคานถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้แม้ว่าเขาจะเป็นทาสบ้านในชาติก่อน เขาก็เป็นทาสเรือในชีวิตนี้ ไม่น่าแปลกใจที่ไม้จะกลายเป็นสกุลเงินที่แข็ง ไม่ใช่ว่าซูคานทำเงินได้น้อยลงหากคุณเปรียบเทียบสิ่งนี้กับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆคุณจะพบว่าเขาร่ำรวยมาก ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆสามารถรับไม้และพลาสติกได้สิบหรือยี่สิบอันทุกวันแม้ว่าจะมีรายได้มากก็ตาม คราวนี้การบริโภคก็เท่าๆกับคนอื่นๆเป็นเวลา ยี่สิบ วันซึ่งใกล้เคียงกับการทำงานในหนึ่งเดือน ถ้าไม่ใช่เพราะกลัวที่จะสร้างสิ่งอื่นและมีไม้ไม่เพียงพอ ซูคานสามารถสร้างเรือให้ใหญ่ขึ้นได้ ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว ท้องเริ่มส่งเสียงร้องเขาตบท้องตัวเองบอกให้รอของกินนองกิน เนื่องจากปลาทะเลหมดเขากับลูกหมีเหนื่อยกันมากและไม่ไปหาอาหารเพิ่ม มีเฉพาะเนื้อปลาฉลามเท่านั้นที่สามารถเอาออกมาย่างไฟได้ เนื้อปลาฉลามแข็งและรสชาติไม่ดี แม้ว่าจะปรุงบนตะแกรงไฟระดับแพลตตินัมนี้ รสชาติก็แทบจะพอกินได้เท่านั้น ว้าวลูกหมีกินอร่อยไม่จู้จี้จุกจิก แต่ถ้าปลาทะเลสุกแล้ววางไว้ข้างหน้าจะยังกินเนื้อฉลามและกินปลาทะเล หลังจากที่ซูคานได้ลิ้มรสมันหนึ่งครั้ง เขาไม่ได้วางแผนที่จะกินมันอีกเป็นครั้งที่สอง แม้ว่าเนื้อปลาฉลามนี้จะไม่ได้มีไว้สำหรับรับประทาน แต่ก็ยังสามารถหยิบขึ้นมาขายได้ ใครใช้ให้มันตัวใหญ่ มีกลิ่นอะไรผิดปกติ ผู้รอดชีวิตเหล่านั้นไม่สามารถแม้แต่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอีกต่อไป เพียงแค่มีเนื้อให้กินแอลมันก็น่าเบื่อที่จะเลือกอีกครั้ง ในสายตาของผู้รอดชีวิตเหล่านั้น เนื้อฉลามอุดมไปด้วยโปรตีนและสารอาหาร โชคดีที่เขาไม่ได้กินครีบฉลามทั้งหมดมาก่อน ปลาฉลามมีครีบฉลามสี่ชิ้นและเหลืออีกสองชิ้น เมื่อมองดูลูกหมีกำลังสูดดมกลิ่นห้อง ซูคานยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และนั่นก็แค่เดินตามเขาไป ถ้าลูกหมีติดตามผู้รอดชีวิตคนอื่น เขาจะไม่หิวโหยทุกวันหรอกหรือ หรือไปตกปลาหาปลาในทะเลด้วยตัวเอง ติดตามเขาทุกวันเพื่อกินอาหารที่มีกลิ่นหอมและเผ็ดไม่ต้องพูดถึงว่าเขาสนุกกับวันนี้มากแค่ไหน ซูคานนอนบนเก้าอี้พลิกหนังสือหนังแกะและเปิดหน้าการสร้างเพื่อดูข้อมูล เงื่อนไขสำหรับการสร้างแผ่นพื้นเตาจำเป็นทรายหนึ่งดินเหนียวหนึ่ง เงื่อนไขการประดิษฐ์เตาอิฐแผ่นหกโลหะห้าเหล็กสิบห้า หมายเหตุพิเศษเตาหลอมสามารถใช้สร้างวัตถุได้หลายอย่างเช่นทรายเป็นแก้วดินเหนียวเป็นแผ่นและอื่นๆเยื่อยมนี่กำลังเล่นเกมหรือถ้าคุณต้องการทำแผ่นพื้นคุณต้องสร้างเตาหลอมข้อกำหนดสำหรับสิ่งนี้สูงเกินไปใช่ไหมในที่สุดแร่โลหะที่ขุดได้บนเกาะมันใช้ไปครึ่งหนึ่งจริงๆและเหล็กที่เก็บไว้ก็จะกินครึ่งหนึ่งของมันในทันที เขาคิดว่าเขาเป็นเผด็จการท้องถิ่นหยิ่งผยองมากแต่ตอนนี้ยังไม่พอ นี่เพิ่งขยายเรือตัวเองหากคุณต้องการสร้างวัสดุคุณจะต้องใช้วัสดุเหล่านี้เป็นจำนวนมาก ดูเหมือนว่าเขายังยากจนเกินไปเขาจึงต้องรวยขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจะกินเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงอะไรมากทั้งหมดนี้ทำเงินได้มากขึ้น มันเหมือนกับการสร้างธนาคารที่อาจใช้เงินหลายสิบล้านหรือหลายร้อยล้านเพื่อให้ได้เงินมา ซูคานไม่ได้วางแผนที่จะสร้างมันขึ้นมาในทันทีดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลเพียงแค่รอและพูดคุย หว่านเมล็ดของแม่มดสีฟ้าทั้งห้าลงในกระถางต้นแพรแล้วเทน้ำเล็กน้อย ดอกไม้ใช้สารอาหารไม่มากแต่ดินธรรมดาก็สามารถปลูกได้การปลูกในกระถางต้นแพรยังสร้างบรรยากาศให้ต้นแพร ตอนนี้ต้นแพรมีความสูงน่องแล้วและลำต้นขนาดเล็กมีความหนาเท่ากับนิ้วหัวแม่มือปลูกมานานแค่ไหนแล้ว อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะเติบโตเร็วขึ้นอย่างแน่นอนตั้งตารอวันที่ผลไม้จะเติบโต ลูกหมีตัวน้อยชี้ไปที่ผิวน้ำทะเลที่อยู่ไกลออกไปและตะโกนอย่างตื่นเต้น ซูคานมองไปไกลๆถังเหล็กสิบถังที่ลอยอยู่ในทะเล แน่นอนว่าหลังจากขยายเรือของตัวเองแล้ววัสดุโดยรอบก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน นี่อาจเป็นเหตุผลที่ผู้รอดชีวิตบางคนไม่ต้องการแลกเปลี่ยนวัสดุแต่ขยายเรือของตนเองด้วย จะต้องไม่ปล่อยถังเหล็กเหล่านี้แม้ว่าซูคานจะไม่สนใจวัสดุอื่นๆอีกต่อไปแต่ถังเหล็กก็ไม่เคยพลาด วัสดุในถังเหล็กค่อนข้างสมบูรณ์และมีหลายสิ่งในแต่ละถังเหล็กและอาจมีของดี สิ่งต่างๆเช่นแก้วหลังจากที่รู้ว่าการเก็บแก้วขึ้นมายากแค่ไหนซูคานก็ให้ความสนใจกับถังเหล็กเหล่านี้มากขึ้น แม้ว่าจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการเปิดถังเหล็กแล้วได้เศษแก้วแต่ก็คุ้มค่ามาก อย่างไรก็ตามถังเหล็กเหล่านี้ไม่ได้ตกยากเกินไปยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เห็นความเร็วและความแข็งแกร่งของลูกหมีแล้วซูคานก็ปฏิเสธที่จะปล่อยถังเหล็กเหล่านี้ อย่างไรก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องจับมันเองคุณแค่ต้องมอบมันให้ลูกหมีคั่ว ฉลามในทะเลไม่เป็นภัยคุกคามต่อลูกหมีขาวลูกหมีคงจะอิ่มแล้วตอนนี้และเมื่อเบื่อซูคานก็ส่งมันออกไป คุณไม่สามารถเพียงแค่กินและไม่ทำงานตอนนี้คือการปลูกฝังความสามารถในการค้นหาวัสดุ หลังจากที่มันกระโดดลงทะเลมะนอก็ว่ายไปที่ถังเหล็กทันที สักพักเขาก็ลากถังเหล็กกลับมาโยนถังเหล็กลงเรือแล้วอ้าปากหมีด้วยรอยยิ้มที่รอการชมเชย อ้าวซีซี่คุณกลายเป็นคนน่าซื่อใจคดมากขึ้นเรื่อยๆและอยากได้รับการยกย่องเมื่อคุณได้ถังเหล็กคืนมา ซูคานเดินไปอย่างเงียบๆและแตะหัวหมีอย่างเป็นเชิงชมเชย ทั้งที่ใจอยากจะเตะให้บิน บทที่ ยี่สิบ การล่าสมบัติของหมีขาวการสร้างอิฐ ว้าวเครื่องหมายตัวหนอนลูกตัวน้อยสูดลมหายใจอย่างไม่พอใจแต่ก็ยังกลับไปทะเลอย่างเชื่อฟังเพื่อจับถังเหล็ก หมีที่ทำงานจิตวิญญาณขององค์การทำงานหมีที่ทำงานคือหมีที่อยู่บนจุดสุดยอดของสุดยอดของหมี ลูกหมีดึงดูดปลาฉลามสองสามตัวพวกเขาต้องการล้อมลูกหมีไว้ ลูกหมีขาวไม่ได้จริงจังกับมันแต่กลับแกล้งพวกมันในทะเลจนฉลามที่เล่นอยู่ไม่มีเรี่ยวแรงจะไล่ตามเขา ลูกหมีว่ายไปหาถังเหล็ก ในไม่ช้าถังเหล็กอันที่สองก็ถูกโยนลงบนเรือด้วย ซูคานนั่งอยู่ข้างเรือและไม่รีบเปิดถังเหล็ก มันดีกว่าที่จะเปิดถังเหล็กทั้งหมดพร้อมกัน การดูลูกหมีขั้วโลกเล่นกับฉลามในทะเลก็เป็นเรื่องสนุกเช่นกัน มันเหมือนกับการดูครูฝึกสัตว์ทะเลเหล่านั้นในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อฝึกสัตว์ทะเลเหล่านั้น อ่าวซีซี่ได้เล่นกับฉลามสองสามครั้ง เขาถูกฉลามไล่ตามอย่างจงใจดังนั้นเขาจึงขี่หลังมันอย่างรวดเร็วและปล่อยให้ฉลามทะยานขึ้นสู่ทะเลเครื่องหมายตัวหนอน พูดไม่ออกอซูคานคิดว่ารูปแบบการเล่นแบบนี้ดีมาก เขาอยากลองเล่นดู ขี่ฉลามลงทะเลถ้าปล่อยให้ผู้รอดชีวิตคนอื่นเห็นจะไม่ตกใจหรือ เพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขามายังโลกมหาสมุทรแห่งนี้ ซูคานก็รู้สึกสบายใจกับชีวิตในมหาสมุทรมากขึ้นและพบความสุขที่นี่ นี้น่าสนใจกว่าชีวิตที่น่าเบื่อในชีวิตก่อนของเขามาก ลูกหมีรีบจับถังเหล็กทั้งหมดแล้วโยนลงเรือ หลังจากขึ้นเรือแล้วเขาก็เขย่าขนหมีของตัวเองแล้วแลบลิ้นใส่ฉลามที่คำรามอยู่ข้างเรือ คราวนี้มันสามารถให้ฉลามเหล่านี้โกรธมาก ฉลามเหล่านี้จำความแค้นของพวกมันได้ พวกมันว่ายไปมารอบๆแพเป็นเวลานานและสุดท้ายก็พุ่งเข้าหาแพอย่างโกรธเกรี้ยว กระดานเรือห้าแผ่นของซูคานถูกกัดจนหมด ถ้าไม่ใช่เพราะฉลามในโกดังของซูคานที่เขากินไม่หมดเขาจะลงไปฆ่าพวกมันแน่นอน คุณกล้าที่จะย้ายเรือที่ขยายใหม่หรือไม่ ปล่อยฉันไว้คนเดียวดีกว่าถ้าไม่ใช่เพราะรสนิชาติแย่ๆของแก พระเจ้าคงฆ่าแกวันนี้ ซูคานกัดฟันและดึงค้อนไม้เล็กๆออกมาซ่อมเรือของตัวเองอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากที่เรือได้รับการซ่อมแซมอย่างดี ในที่สุดก็ถึงเวลาเปิดถังเหล็ก ทุกครั้งที่ซูคานเปิดมันรู้สึกเหมือนลุ้นหวย ทุกอย่างที่เปิดได้ขึ้นอยู่กับโชค ฉันหวังว่าของดีๆจะสามารถเปิดได้ในวันนี้ ดูเหมือนเจ้าตัวเล็กจะสนใจเช่นกัน มันกอดต้นขาของซูคานยืนขึ้นและมองไปที่ถังรอให้มันเปิดออก แม้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เมื่อเห็นซูคานนั้นมีความสุขมันก็รู้ว่าต้องมีอะไรดีๆแน่ ปังปังปังเครื่องหมายตัวหนอน ซูคานใช้ห่วงสีทองแงะเปิดฝาถังเหล็ก รับไม้สี่สิบห้า รับพลาสติกสี่สิบห้า รับโลหะสิบ รับใบปาล์มยี่สิบ รับพิมพ์เขียวการสร้างเตาหลอมระดับแพลตตินัม นี่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม่ต้องพูดถึงวัสดุอื่นๆ นี่เป็นภาพวาดแปลนเกรดแพลตตินัม ซูคานเข้าใจถึงประโยชน์ของวัสดุระดับนี้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่เลว เดิมทีคิดจะสร้างเตาหลอมจากแปลนระดับสูงโดยตรง ซูคานรีบมองไปที่เงื่อนไขในการสร้าง และทันใดนั้นเส้นสีดำก็ปรากฏขึ้นหลังจากเห็นมัน คุณไม่สามารถให้แปลนที่มีเงื่อนไขความต้องการต่ำได้เลยหรือ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายที่จะสร้างสิ่งดีสิ่งดี เตาหลอมเกรดแพลตตินัม อิฐเพลทสิบ แร่โลหะแปด เหล็กสามสิบ ซูคานกรีดร้อง พิมพ์เขียวนี้ต้องเป็นประโยชน์กับเขา ถ้าสิ่งนี้ถูกมอบให้กับผู้รอดชีวิตคนอื่น พวกเขาจะไม่เอาเช็ดตูดหรือโยนทิ้งเลยเหรอ ไม่ว่าในกรณีใดนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันถ้าวัสดุของคนอื่นถูกเสริมแต่ง แปลนนี้เป็นเพียงสิ่งที่คุณหาไม่ได้ เมื่อพูดถึงอิฐแผ่นพื้นจะต้องทำจากส่วนผสมของดินเหนียวและทราย แต่เงื่อนไขในการทำอิฐแผ่นพื้นดูเหมือนจะค่อนข้างยาก มันต้องการเตาหลอมเพื่อสร้างแต่เตาหลอมต้องการแผ่นพื้นเพื่อสร้างมันขึ้นมา มันจะไม่เพียงแค่รอให้คนอื่นสร้างเตาหลอม ดูเหมือนว่าจะวนซ้ำไม่รู้จบ ซูคานคิดเกี่ยวกับมันแล้วตัดสินใจทำแผ่นพื้นด้วยมือของเขาเอง ตราบใดที่มีดินเหนียวและทรายเขาสามารถสร้างแผ่นคอนกรีตได้โดยไม่ต้องมีเตาเผา แต่เขามีตะแกรงไฟระดับแพลตตินัมสำหรับอบ เขาหยิบดินเหนียวและทรายเติมน้ำลงไปซูคานทำอิฐด้วยตัวเองโดยคร่าวๆ วางแผ่นนี้บนกองไฟแล้วเผาหลังจากเสร็จแล้ว เมื่อนำไปไว้ในโกดังแสดงว่าเป็นอิฐที่ยังไม่ได้เผา อืดเสร็จแล้ว ซูคานรีบหยิบแผ่นพื้นออกมาสิ่งนี้จะต้องไม่ใช่ของเสียเปล่า แม้ว่าจะไม่มีเตาเผาแบบมืออาชีพ แต่ก็มีเตาไฟอย่างน้อยคุณต้องเผาให้เป็นก้อนอิฐแห้ง ซูคานคิดอยู่ครู่หนึ่งและแอร์ต่อยย่ายกอจะก้อนอิฐเป็นเกรดแพลตตินัม นำดินเหนียวและทรายที่ต้องการออก เริ่มทำแผ่น แม้ว่ารูปร่างของแผ่นคอนกรีตที่ทำเองจะดูน่าเกลียดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เหลี่ยมมากนัก แต่ตราบใดที่อิฐก้อนนี้ถูกสร้างมาอย่างดี เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นอิฐสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยอัตโนมัติ เขาต้องบอกว่าสะดวกมากไม่อย่างนั้นคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำจะบ้าตาย ผ่านเครื่องกรองน้ำซูชันตระหนักว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือต้องทำได้ดี และเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะทอ หลังจากทำแผ่นพื้นสิบแผ่นแล้วก็นำไปวางไว้ข้างตะแกรงและอบ ไอ้หนูอย่าจับของพวกนี้รู้ไหมไม่อย่างนั้นขาจะโดนหักแน่ ลูกหมีเท้าเอวของเขาอย่างไม่สบายใจและต้องการสัมผัสมันเหยียดกรงเล็บเล็กๆของเขาออกเพื่อทดสอบอิฐ แต่ทันทีที่เขาเห็นไม้โบกมือไปในอากาศ เขาก็ถอยเท้าเล็กๆของเขาออกมาทันที อันที่จริงลูกหมีค่อนข้างเชื่อฟัง แต่ก็ดื้อนิดหน่อย เขารู้ว่าอะไรจับต้องได้อะไรแต่ไม่ได้ซึ่งก็แค่เล่นกับซูคาน ซูคานจำได้ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ของดีๆแบบนี้ในทางเหล็กในช่วงสองวันที่ผ่านมา เป็นเพราะลูกหมีโชคดีกว่าหรือเปล่า อีกอย่างลูกหมีน่าจะช่วยเจ้าของหาสมบัติได้นะ กล่าวอีกในหนึ่งโอกาสในการล่าขุมทรัพย์จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ ซูคานจำได้เพียงว่าบนเกาะนี้ลูกหมีพบดอกไม้ แม้ว่าหินควอทจะถูกกระแทกโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ถูกค้นพบโดยลูกหมี เด็กคนนี้มีโชคมากมายในสถานะของเขาเอง ไม่ว่าในกรณีใดการมาของเด็กน้อยได้เพิ่มความสนุกให้กับเขาอย่างมาก ช่วยเขาได้มากและโชคของเขาก็ดีขึ้นมากทั้งหมดนี้เป็นเครดิตของมัน มันเป็นเหมือนสุนัขล่าขุมทรัพย์ เขาเป็นหมีประเภทล่าสมบัติและเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็ยังดุร้าย โอ้เด็กน้อยทางเหล็กนี้จะขึ้นอยู่กับคุณในการกอบกู้ในอนาคต และสิ่งที่คุณได้รับจากโชคของคุณนั้นดีอย่างแน่นอน ซูคานพูดอย่างจริงจัง ความรู้สึกนี้เหมือนกับการยื่นถ้วยรางวัลไว้ในมือและเจ้าตัวเล็กก็กระโดดและกรีดร้องอย่างมีความสุข ซูคานใช้ประโยชน์จากความสุขของเด็กน้อยและปล่อยให้เขาวิ่งไปจับปลาทะเลเพื่อไม่ให้หิวกลางดึกและกินแต่เนื้อฉลามเท่านั้น คิดถึงเนื้อฉลามซูคานวางแผนจะไปร้านค้าเพื่อดูสถานการณ์ก่อน เพื่อดูว่ามีอะไรแลกเนื้อปลาฉลามได้บ้าง